โอ้ ลำบากชีวิต มาเข้าเวรก็ต้องเอาลูกมาด้วย เว เว กูร้องอีกแล้ว โอ้ หิวนมแล้วมั้ง นมก็หมด โทรหาเมียดิ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ฮัลโหล เออ มีตังค์ปะเนี่ย โอนตังค์ให้หน่อยดิ นมลูกหมดแล้วเนี่ย เออ ไวเลยนะ บ้า โอนเลย 10 บาท ซื้ออะไรได้ 10 บาท นมอะไรขาย 10 บาท เออ นมกล่องก็ได้ นมกล่องในเซเว่น โอน 10 บาทก็โอนมา โอเค เออ แค่นี้แหละ เดี๋ยวดูลูกก่อน ลูกร้องใหญ่แล้ว งานก็ต้องทำ อ่ะ ลูกกินน้ำก่อนนะลูกนะ นอนซะนะคนดี เฮ้ย พ่อจะเลี้ยงเจ้าเอง เอิงเฮ้ย โอ้ย ฟังเพลงนี้แล้ว ร้องเพลงนี้แล้วนึกถึงตัวเองในตอนเด็กๆ โอ้ย ชีวิตแม่งลำบาก เหี้ย ไอ้ลูก ลูกชาย